ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นพระอรหันต์เป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองด้วยเสียงกล้าว ขอน้อมกราบ พี่วันชิตาวันชานนท์และสวัสดีกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสรวีแสนสุขขอถือโอกาสมาแบ่งปันนิพพานธรรม จากหนังสือนิพพานธรรมบ้านนิพพานพระพุทธเจ้า โดยพี่บัญชิตาวันชานนท์และทีมงานบ้านนิพพานพระพุทธเจ้าค่ะ ลูกขอพระเมตตาขอพระบารมีจากองค์พระเบื้องสูงทุกพระบาททุกพระองค์ ขอได้โปรดเมตตาสงเคราะห์การแบ่งปันนิพพานธรรมของโลกในครั้งนี้ด้วยเทอญ สาธุ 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 นิพพานธรรม คือธรรมะของพ่อพระพุทธเจ้าที่ได้ตรัสรู้ความจริงอันประเสริฐไว้ เป็นธรรมที่บุคคลควรทำให้รู้แจ้ง คำว่าบุคคลในที่นี้หมายถึงบุคคลทั่วๆไป ที่รักษาศีลห้า ศีลแปด ศีล10 และศีล227 นั่นก็คือฆราวาสและนักบวชนั่นเอง คำว่ารู้แจ้งในที่นี้หมายถึงรู้ว่าการเกิดเป็นทุกข์ รู้สาเหตุของทุกข์นั้นๆ รู้วิธีกำจัดทุกข์นั้นตามที่พ่อพระพุทธเจ้าได้สอนไว้ แล้วนำไป ปฏิบัติ อย่างถูกต้องก็จะทำให้เกิดการรู้แจ้งในที่สุด นั่นก็คือเกิดมรรคผลนิพพาน สุดท้ายได้กลับคืนสู่ธรรมธาตุดั้งเดิมแท้ของตนเองที่แดนทิพย์นิพพาน ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารอีกต่อไป เพราะฉะนั้นการรู้แจ้งหรือการบรรลุ มรรคผลนิพพานจึงเกิดขึ้นได้กับทุกๆคนไม่จำกัดอยู่เฉพาะนักบวชเท่านั้น เราในฐานะลูกของพ่อพระพุทธเจ้า ที่ท่านได้สร้างดวงจิตขึ้นมา ให้มาเรียนรู้ในสามโลก จนเราได้รู้ว่าการเกิดเป็นทุกข์ เรามาหาทางออกจากทุกข์กันดีกว่า ดังนั้นธรรมะที่จะทำให้เราออกจากทุกข์ได้ ก็จะอยู่ในนิพพานธรรมที่ดิฉันจะนำมาแบ่งปัน ในครั้งนี้ค่ะ เรามาเรียนรู้และทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นิพพานธรรมที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้คือ ความทุกข์10ประการและทางสายกลาง ความทุกข์10ประการมีดังนี้คือ 1. สภาวะทุกข์ หมายถึงทุกข์ประจำสังขารคือเกิดแก่เจ็บตาย 2. ปกิณกะทุกข์ คือทุกข์จรคือโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัส อุปายาส 3. นิพัทธทุกข์ คือทุกข์เนืองนิดคือหนาวร้อนหิวกระหายปวดอุจจาระปัสสาวะ 4. พยาธิทุกข์ คือทุกข์เพราะโรคต่างๆ 5. สันตาปทุกข์ คือทุกข์เกิดจากกิเลสคือโลภโกรธหลง 6. วิปากทุกข์ คือทุกข์เกิดจากกรรมเก่าตามมาให้ผล 3. สหคตทุกข์ คือทุกข์เกิดจากโลกธรรมแปด 8. อาหารปริเยกทิทุกข์ คือทุกข์เกิดจาก การหาอาหาร 9. วิวาทมูลกทุกข์ คือทุกข์เกิดจากการทะเลาะวิวาท 10. ทุกขทุกข์ คือทุกข์รวบยอดคือความยึดมั่นในขันธ์ห้า ค่ะ ต่อไปทางสายกลาง ทางสายกลางมีดังนี้ คือ 1. สติ สติคือความระลึกได้หมายถึงการบังคับตัวเองได้แก่การระลึกหรือ นึกได้ว่าเราควร กระทำหรือเลิกกระทำสิ่งใด สติเมื่อเกิดขึ้นแล้วย่อมทำให้เราไม่ประมาทในชีวิต สติจึงเป็นพลังให้เรารู้จักบังคับและประคับประคองชีวิตตนเอง 2. สมาธิ ความตั้งใจมั่น หมายถึงความมีจิตใจมั่นคงเข้มแข็ง สงบตั้งมั่นในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง เมื่อจิตมีความมั่นคงตั้งเป้าแล้วจะทำให้เกิดพลังอย่างสูงส่ง พลังของจิตเป็นพลังที่มีอำนาจเกื้อกูลพลังอื่นๆ 3. ปัญญา ความรอบรู้ คำว่าปัญญาแปลว่ารอบรู้ มีสองความหมายคือ รู้รอบและรู้ลึก รู้รอบได้แก่รู้เป็นระบบ รู้สภาพรวมของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ได้อย่างครบถ้วนทุกแง่ทุกมุม ส่วนรู้ลึกได้แก่การมองเห็นความจริง ที่อยู่เบื้องหลังปรากฏการณ์สามารถเข้าใจและเชื่อมโยงไปถึงสิ่งที่อยู่เบื้องหลังของปรากฏการณ์นั้นๆได้ ค่ะ นี่คือส่วนหนึ่งของนิพพานธรรม ความทุกข์10ประการและทางสายกลางค่ะ ธรรมะที่นำมาแบ่งปันในวันนี้ไม่ถูกจริตและไม่สมบูรณ์ประการใดดิฉันขอน้อมกราบขอขมา ในที่นี้ด้วยค่ะ บุญใดกุศลใดที่เกิดจากการแบ่งปันธรรมของข้าพเจ้า ในครั้งนี้ข้าพเจ้าขอน้อมถวายบุญนี้แด่องค์พระเบื้องสูงทุกพระบาททุกพระองค์ พี่วันชิตาวัญชานนท์และกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมทุกท่านค่ะ ส่วนผลบุญใดที่เกิดจากการแบ่งปันนิพพานธรรมของข้าพเจ้าในครั้งนี้ ขอจงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าและกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมทุกท่าน ได้สอุปาทิเสสานิพพานธาตุในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิด สาธุ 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 นิพพานะสุขัง นิพพานะปัจจโยโหตุ